หัวข้อคลิปนี้คือ อังคารลงใต้เขย่า Muscle Memory จันทร์ถึงคนคู่ความคิดวิ่งเป็น high speed อินเทอร์เน็ต จริงๆสำหรับคนที่ฝึกมาแล้วหรือฝึกเป็นแล้วเนี่ย ก็จะเหมือนนั่งดูหนังชิลๆครับนั่งชิลๆดูข้างในก็รู้หมดแล้ว หรือคนที่อยู่ระหว่างฝึกปฏิบัติยังไปไม่ถึงเกี่ยวกับภายนอกภายใน ผมเขียนให้ดูก่อนทีหนึ่งดีกว่า อะไรภายนอกภายใน นี่ ย่อ คืองี้ครับ อ่ะ ผมวงกลมอันนึงนะ อันนี้แล้วเขียนว่าภายนอก นอก ภายนอกก็คืออะไรก็ตามที่เรา perceive ได้ทั้งหมดเนาะ แล้วมันก็จะเริ่มมีภายใน อันนี้คือใน เหมือนไข่ดาว ภายในเนี่ย ก็คือภายนอกนั่นแหละ ภายในยังเป็นภายนอกอยู่นะ เพียงแต่เรา perceive มันไม่ได้เท่านั้นเอง ภายนอกคือเรา perceive ได้ผ่านอายตนะ ผ่านร่างกาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ส่วนภายในเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เรา perceive ไม่ได้ผ่านภาษาปกติ ต้องฝึกนั่งนิ่งๆ จนนิ่งจริงๆ ก็จะเริ่มสัมผัสได้ แล้วที่เหลือข้างนอกเนี่ย จุดๆๆๆว่างๆเนี่ยคุณ ก็คือไอ้ที่เราคิดว่าเป็นโลกเป็นประสบการณ์เนี่ยมันจะอยู่ในนี้ ไอ้ลูกแก้วประสบการณ์ที่ บาง สายที่มักจะยกตัวอย่างให้จินตนาการว่า ประสบการณ์ทั้งหมดของคุณเป็นลูกแก้ว แล้วรอบๆว่างๆคุณคือมันเป็นภาพแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ไปอ่านพวกหนังสือจิตวิทยาแล้วเห็นอะไรกลมๆไข่ดาวเหมือนกัน แล้วเขียนว่าอันนี้นอก อันนี้ใน อันนี้คุณ ที่จริงไอ้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า คุณก็จะต้องย่อตัวลงไปให้เล็กมากๆ แล้วแบบข้างนอกมันขยายจนแบบคุณเล็กจนแบบควอนตัมมืดมิดหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอลงไปเรื่อยๆ คุณก็ไปพบกับไอ้ลูกแก้วที่ประสบการณ์มันเป็นก้อนเล็กๆ แล้วคุณก็อยู่รอบๆเหมือนกันวิธีนี้ก็ได้เหมือนกันครับนอกใน ซึ่งจะบอกว่า เอฟเฟกต์ของดาวอ่ะมันไม่สามารถกระทบอะไรคุณได้เลยนะครับ คือ พวกของขาวของดำทั้งหมดเนี่ย ของขาวของดำเอฟเฟกต์ดาวไม่สามารถกระทบอะไรคุณได้เด็ดขาด มันอย่างมากก็ได้แค่กวนแค่ภายนอกคุณเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ สิ่งที่จะอธิบายมีแค่นี้ แล้วก็กลับไปที่ไพ่ถามคำแนะนำไพ่ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำบ้าง มา อีกหน่อยนึง โอ้ สี่เหรียญนิ่งๆครับนิ่งๆมีอะไรสัมผัสคุณรู้สึกรับรู้อะไรอยู่ก็นิ่งๆไว้ก่อน นิ่งนิ่งกว่าเดิมนิ่งแล้วจะ happy นิ่งอย่างมีความสุขนี่10ถ้วยนิ่งชิวๆเลยครับ วันนี้เป็นวันนิ่ง ควีนครับอันนิ่งไป เรื่องยุ่งเหยิงที่ผ่านมานี่จัดเมน นั่งนิ่งๆดูไป Six ครับ Six ครับ Magician ตรงกับ ความฟุ้งซ่านของดาวจันทร์ ที่อยู่กับคนคู่ ความคิดก็จะวิ่งอย่างเร็ว ดาวน์โหลด Cosmic Download Four Cup ขึ้นมา ใช่ ช่วงนี้เป็น phase healing เนาะหลังจากผ่านเจ้า Blood Moon ช่วงนี้เป็น phase healing เพราะงั้นแล้วเนี่ยก็ อย่างที่เกริ่น <laughs> ก็ขึ้นมาอย่างที่เกริ่นไปว่า คนที่ปฏิบัติไปแล้ว ก็ไปนั่งดูนั่งพิจารณา ชิวๆเหมือนดูหนังเทนครับ เป็นหนังที่ไม่จำเป็นต้องเสียค่ารายเดือนมาฉายให้ถึงที่ถึงภายในถึงจิต ตรงๆ ชิลก็
มาสรุปกันว่า ถ้าหากว่าร่างกายคุณอะ ชินกับพฤติกรรมที่ดีหรือเป็นพฤติกรรมที่ healthy อยู่แล้ว พวกนี้ก็จะไม่น่าห่วง แต่ถ้าหากว่า ร่างกายคุณอะมันชินอยู่กับพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อย healthy อันนี้คุณก็จะต้อง รู้ตามให้ทันนะครับ มันคือเจ้าห้าไม้กับเจ้า Judgment แต่ว่า มี King Cup มาอยู่ตรงกลาง เพราะงั้นคงไม่น่าห่วง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาอยู่ในคลิปนี้ น่าจะพยายามทำอะไรให้แบบกราฟชีวิตนั้นไปในทางที่ดีขึ้นอยู่แล้ว ไม่น่าเป็นห่วงเลย ยิ่งมี Queen Cup กับ Ten Cup อยู่บนอยู่ล่างประกบแบบนี้ โอเคครับชิลดูแล้วไม่น่าเป็นห่วง มาดูโซนทางขวา โซนทางขวามี Six Cup The Magician Strength แล้วก็ Four of Cup ไพ่ดีทั้งเซตเลยครับ หมายความว่า ดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล มีความสุข มีความนิ่งอยู่ภายในจิตใจ คุณรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไร คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเสริมสร้างความเข้มแข็งในจิตใจอย่างไรในช่วงสถานการณ์หรือสภาวะแบบนี้ ชิลครับ ลองสังเกตดูภาพของ Four Cup กับ The Magician ของ deck นี้ดูนะครับ มันจะค่อนข้างต่างจาก deck อื่นครับ โดยเฉพาะเจ้าสีถ้วยเนี่ย ถ้วยที่ลอยอยู่ข้างบนเนี่ยครับ กับ Magician ที่เหมือนกำลังทำท่าทำทางอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลาง นั่นแหละครับ เข้ากับบรรยากาศของช่วงนี้มากเลย มันจะมีลักษณะของ Cosmic Download ครับ ก็ แนะนำว่าการปฏิบัติฝึกสมาธิกรรมฐานในช่วงนี้เนี่ย จะส่งผลดีงามสุดๆ มากๆเลยแหละครับ
สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ละครับ บ๊ายบาย